สำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท อยากจะมีบ้าน ตอนนี้ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์มีสินเชื่อออกมาใหม่ ห้า รูปแบบ มีอะไรบ้างคลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะมาแบ่งปันให้ฟังครับสวัสดีครับ พบกับผมครับ เกียรติ เกียรติรัตน์จินดามณีครับ กับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีรายได้เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ แล้วก็กำลังมองหาช่องทางในการที่จะมีแหล่งที่อยู่นะครับ มีที่พักอาศัยนะฮะ วันนี้ครับทางธนาคารธอสฮะ มีสินเชื่อตัวใหม่นะฮะ ออกมาทั้งหมด ห้า ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยครับสำหรับตัวที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นสินเชื่อบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ กรอบวงเงินตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ล้านบาทนะครับ สำหรับซื้อนะฮะ ปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซมนะครับ และซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมกับวัตถุประสงค์ตามของธนาคารกำหนดครับ สำหรับที่อยู่อาศัยที่มีระบบในเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ หรือระบบการลดพลังงานไฟฟ้านะฮะ หรืออุปกรณ์ในการที่จะช่วยลดความร้อนภายในที่อยู่อาศัยนะครับเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยในลักษณะของการที่จะประหยัดพลังงานนะครับ หรือเป็นของตัว Eco House นะฮะ อัตราดอกเบี้ยครับ เริ่มต้นอยู่ที่ปีละนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ในปีที่สองครับ ก็จะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ย ลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีที่สามครับ ก็จะเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ นะฮะ ลบ สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉลี่ยแล้วครับ ดอกเบี้ยในอัตรา สาม ปีแรกเนี่ย ก็จะเท่ากับ สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะ อัตราตัว เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอย่างนะครับ กรณีที่เรากู้เนี่ย หนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง สามพันหกร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ยื่นกู้นะฮะ และอนุมัติทำนิติกรรมเนี่ยได้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ นะฮะ สินเชื่อตัวที่สองนะครับ เป็นสินเชื่อบ้านนะครับ ที่เรียกว่าสินเชื่อ ดี พลัส นะครับ กรอบวงเงินเนี่ยอยู่ที่ สองพัน ล้านบาทนะฮะสำหรับลูกค้าที่ต้องการกู้นะครับ ตั้งแต่ สองล้านห้าแสน บาทขึ้นไปนะครับ และที่อยู่อาศัยเนี่ยอยู่ในโครงการจัดสรรนะ ก็คือเป็นบ้านใหม่ เป็นโครงการจัดสรรร่วมกับทางธนาคาร เป็นโครงการพิเศษนะครับ ทำขึ้นเพื่อเพิ่มความสะดวกในการที่จะพิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้าครับ อาทิโครงการนะ Fast Track นะฮะ โครงการ Smart Fast Track โครงการ Regional Fast Track นะครับ เป็นต้นนะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่นะ ปีที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะปีที่สองเนี่ยก็อยู่ที่เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปีที่สามเนี่ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเฉลี่ยนะ สาม ปีแรกเนี่ยก็จะเสียดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ สอง จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับกรณีที่กู้นะ สองล้านห้าแสนบาท ก็จะผ่อนชำระนะต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับตัวนี้ครับสามารถยื่นทำนิติกรรมได้ถึง สามสิบ กรกฎาคม หกสี่ นะครับสินเชื่อตัวที่สามครับก็เป็นโครงการสินเชื่อบ้านสร้างสมใจนะครับกรอบวงเงินเนี่ยอยู่ที่ สามพัน ล้านบาทนะครับสำหรับลูกค้าผู้ที่ใช้บริการลักษณะของที่เป็นผู้ประกอบการนะฮะที่เป็นสมาชิกของสมาคมรับสร้างบ้านนะครับสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านนะฮะแล้วก็ในเรื่องของบริษัทบิววันกรุ๊ปจำกัดนะครับเพื่อปลูกสร้างต่อเติมขยายและซ่อมแซมอาคารนะครับและซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกครับเพื่อประโยชน์ในการที่อยู่อาศัยนะครับพร้อมกับวัตถุประสงค์ตามที่ธนาคารกำหนดนะฮะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในปีที่หนึ่งครับอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะปีที่สองเนี่ยอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะแล้วก็ปีที่สามเนี่ยอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเฉลี่ยแล้วครับในสามปีแรกเนี่ยก็จะเท่ากับนะดอกเบี้ยเนี่ยอยู่เท่ากับ สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับยกตัวอย่างนะฮะเรากู้อยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับก็จะผ่อนชำระเพียงเดือนละนะเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทต่อเดือนนะครับทำนิติกรรมให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่สามสิบกรกฎาคมหกสี่เช่นกันนะครับโครงการที่สี่ครับเป็นสินเชื่อที่มีชื่อว่า All Home นะครับกรอบวงเงินเนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับลูกค้าที่มีวัตถุประสงค์ครับในการจะกู้เพื่อซื้อที่อยู่อาศัยนะฮะวงเงินไม่เกินสามล้านบาทนะครับตัวนี้ครับปีแรกเนี่ยดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะปีที่สองเนี่ยก็จะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ครับลบ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีที่สามครับอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ครับลบ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะเฉลี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยสามปีแรกเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับยกตัวอย่างครับกรณีที่กู้หนึ่งล้านบาทนะครับก็จะผ่อนชำระอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทต่อเดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยครับกรณีที่กู้ตั้งแต่สามล้านบาทขึ้นไปนะปีที่หนึ่งครับก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและปีที่สองครับอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดเก้า นะครับปีที่สามอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสี่ ครับเพราะฉะนั้นเฉลี่ยสามปีแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างนะเรากู้สามล้านบาทผ่อนชำระเพียง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับยื่นกู้นะครับตั้งแต่วันนี้ฮะจนถึงสามสิบมิถุนายนหกสี่นะครับแล้วก็ทำนิติกรรมให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบกรกฎาคมหกสี่โครงการที่ห้าครับก็เป็นโครงการสินเชื่อที่มีชื่อว่า Dream Home by จี เอช บี นะครับกรอบวงเงินตัวนี้ครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทครับสำหรับลูกค้าครับที่ไม่มีการผ่อนชำระสินเชื่อที่อยู่อาศัยกับธกสหรือในส่วนของที่เป็นสถาบันการเงินอื่นครับให้กู้เพื่อซื้อปลูกสร้างหรือเพื่อซื้อที่ดินปลูกสร้างนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ในปีที่หนึ่งถึงปีที่สามครับอยู่ที่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะปีที่สี่ถึงปีที่ห้าครับอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยกตัวอย่างนะกรณีที่กู้หนึ่งล้านบาทนะครับผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง ส มพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ยื่นกู้ครับตั้งแต่วันนี้ครับจนถึง สามสิบ มิถุนายน หกสี่ ครับในการที่อนุมัตินะครับและทำนิติกรรมให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสี่ เช่นกันนะครับท่านครับท่านที่กำลังมองหานะฮะในเรื่องของอสังหานะครับที่อยู่อาศัยครับก็ลองไปติดต่อทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ดูนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ